สวัสดีครับพี่น้อง คนชนบทหากินหมานครับผม <laughs> มื้อนี้กับพามาใส่เบ็ดที่เก่าครับพี่น้อง มายามเบ็ดครับผม เมื่อคืนใส่เบ็ดมาใส่เมื่อวานตอนแรกครับพี่น้อง ใส่เป็นเหยื่อ ตัวทากนะครับผมหรือว่าตัวลิ้นหมาเนาะบางคนเกินแมงลิ้นหมานะครับผม มื้อนี้บ่ได้ใส่เบ็ดขั้นนะพี่น้อง เป็นเบ็ดราวนะครับพี่น้องหรือว่าทางบ้านผมเอิ้นเบ็ดเพียกครับผม หมายเก่าครับพี่น้อง <laughs> ไม้บ่อน้ำข้างล่างนี่แหละครับแต่ว่ากระน้ำไหลขึ้นครับพี่น้องเพราะว่าเขาปล่อยน้ำลงนะครับ บ่รู้ว่าสิมีโตบ่นะพี่น้อง <laughs> ต้องลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้องเมื่อคืนก็ฝนตกเมื่อคืนกันครับแต่ว่าตกบ่แห้งครับพี่น้องตกลิ่นๆครับตกเรื่อยๆ <laughs> เดี๋ยวพาไปเบิ่งไม้ครับผมลุ้นนำกันครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องไม้ เคยใส่ครับพี่น้องแต่ว่าน้ำไหลเก่าๆครับพี่น้อง เขาเอาน้ำลงครับ ผมก็ใส่ตั้งแต่นี่แหละครับพี่น้องใส่หลักตัวแถวหลักตัวแถวนี้ครับ ไปถึงพุ่นแล้วครับมองทางน้ำลงครับ ทางพุ่นละ ก็ใส่50หลังครับพี่น้อง50อันเอาไปลุ้นไปเบิ้งน้ำกันพี่น้องสิมานบ่นะครับผม นี่นะพี่น้องหลักแรกผม ไม่ได้ใส่ ลงในน้ำเด้อพี่น้องเบ็ดราวผมนะผมใส่น้ำตะฟังครับพี่น้อง นี่ครับไหลไปนี่ครับ ก็ใส่แปะฟังไปคล้ายเบ็ดขั้นนะพี่น้องแต่ว่าผมก็ผูกใส่ราวแทนนะครับพี่น้อง นี่ครับผูกเชือกเป็นราวครับก็คือบ่ได้ปักขั้นนะครับแต่ก็บ่ได้ใส่กลางหนองครับพี่น้องนี่ครับใส่ริมๆไปคือเก่า เวลายามก็ ยามตามริมๆไปครับพี่น้องไว้ลงน้ำครับผม อาจจะบ่ได้ท่าให้เบิ่งสุหลังนะพี่น้อง <laughs> เพราะแต่ฟังมันสั้นครับผม ไปลุ้นไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง นี่นะครับผมจะยามไปเบิ่งผมก็จะผูกเชือกไว้ครับพี่น้อง สายหนายาวๆจังหน่อยให้มันถึงดินครับนี่ครับเหยื่อกันยังอยู่ เหยื่อกันยังอยู่ครับผม ผมก็จะเกี่ยวประมาณนี้ครับพี่น้อง หลังนี้บ่ถือครับผม ทิมไว้ เมื่อแรงยามต่อ <laughs> ยามไปทำกันเรื่อยๆครับผม พี่น้องเมืองหลังนี้ครับผมหลังที่สองอู้ตรงน้ำ หลังที่สองก็น่าจะหลุดนะพี่น้องเห็นบ่ครับเหยื่อมันมาห้อยอยู่ ตรงกลางสายครับพี่น้องนี่ครับ เบ็ดอยู่นี่ มันเบ็ดมาพันเชือกราวครับพี่น้อง เหยื่ออยู่ตรงกลางครับ มันน่าจะหลุดครับพี่น้องมันน่าจะติดนะครับ <laughs> นี่ครับเบ็ดผม ยามมาหลายอันแล้วครับยังพันได้อยู่ครับเอาลุ้นต่อไปแล้วกันครับผม เหยื่อก็ยังอยู่คือเก่าพี่น้องเนี่ยบ่กินเลยครับ เอาไว้รุ่นมาล้างครับ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งน้ำกันครับ หลังนี้มีโตพี่น้อง นี่ครับไม่รู้ว่าปลายัง ใส่ง่ามครับผม ปลาช่อน โอ้แต้มแรกมาแล้วครับผม นี่ครับพี่น้อง ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะครับ กำมะหุ่มครับผม น่าจะมีอยู่ครับโลกว่า โลกันนะพี่น้องงามๆครับอ้วนตึ๊บเลยพี่น้อง เอาเดี๋ยวผมเก็บปลาก่อนด้วยครับ แต่ฟังมันสั้นครับพี่น้อง มันกัดเชือกครับ มันกินลึกเนี่ยผมก็เลยตัดมาครับ มันกินลึกก็เลยตัดเชือกมา อ่ะขอเก็บปลาก่อนครับพี่น้อง พี่น้องครับ <laughs> อย่ามาหอดหลังนี่เชือกมันตึงๆครับพี่น้อง เชือกมันเป็นสั้นๆผมว่าต้องมีตัวอยู่บ่ไกลครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิจับให้เบิ่ง อยู่ไกลใช่ละอึ๊บ นี่ครับพี่น้อง ผมว่าอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับเนี่ยมันเป็นที่ตึงๆไหม ผมพาเราไปเบิ่ง แต่ฟังมันสั้นครับพี่น้อง มันก็เลยเบิกเอายาครับ อุ้ยนี่พี่น้องอยู่ใกล้นี่แหละ มันติดยังวะ นี่พี่น้องอยู่นี่ครับนี่ ครับพี่น้อง ใช่วะ โอ้โหผมอยู่ผมครับผมวะ เนี่ยผมจะผูกหินทวงเป็นระยะระยะครับพี่น้อง ผมอยู่พี่น้องเดี๋ยวผมตั้งกล้องแป๊บนึงนะครับ ไปยังพี่น้อง ตัวง่ายไหมแล้วครับผม โอ้นี่นะครับพี่น้อง เอาขึ้นสูงจังน้อยครับ <laughs> แต่อันที่สองของเสานี้ครับ ก็น่าจะมีเป็นโล่กันครับพี่น้อง เดี๋ยวผมขอเก็บกันนะครับเพราะว่ามันไม่มีหม่องว่างพี่น้อง <laughs> แต่ฟังมันสั้นครับ เดี๋ยวค่อยเบิ้งทีเดียวเนาะเดี๋ยวเบิ้งตอนสรุปปลายทีนึงครับสองแต้มแล้วครับผม มันมาอยู่ครับ โอ้พี่น้อง <laughs> อย่ามาไกลเติบแล้วครับ <laughs> เบื้องหลังนี่ครับ มันติดครับมันของ ผมว่ามันติดหยังมันเอาขึ้นบ่ได้พี่น้องมันติดปลาพี่น้อง ตายครับหายใจบ่ได้ เมื่อยกับผม <laughs> ผมว่าน่าก็น่าจะมีคือกันครับโลหนึ่งดูครับ จนซีดแล้วพี่น้องบ่สดแล้ว มีกันนะโลหนึ่ง เอาไปหนึ่งได้อยู่ครับผม3 แต้มแล้วพี่น้องนี่ครับตัวนี้ตายเนาะ ก็สามมาถึงรังนี้ก็ พอโตแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับ แต่บ่ด่านจะง่ายครับพี่น้อง เบิ่งปลายังครับ เอา อีกแต้มหนึ่งครับพี่น้อง ตัวนี้บ่ใหญ่ครับตัวน้อยๆครับผม พี่น้องจะจอยเอาพี่น้องทำนี่ก็เอาครับผม ที่เตรียมแล้วพี่น้องเก็บปลาก่อนครับ พี่น้องเมืองลังนี่ครับผม <laughs> ติดเลี่ยงกันเลยนะครับเมื่อกี้ผมเพิ่งปลดปลาอยู่นี่ครับ นี่ น่าจะตายครับพี่น้องเสียดายครับ ขึ้นไม่ได้พี่น้อง ตัวนี้ตัวใหญ่นะพี่น้อง เห็นไหมครับ เสียดายเสียดายครับ เพิ่งตายครับตัวนี้สดๆอยู่ครับ ผมเก็บปลาก่อนนะพี่น้อง ตายครับพี่น้อง ขึ้นก็ได้ครับ เพิ่งตายครับผมเนี่ย สดๆอยู่เลยครับ โอ้ อาจจะมีเป็นโลกันนะพี่น้อง <laughs> อ่ะหาแต้มแล้วครับผม แต้มที่หา ตายนะพี่ได้ครับผม เป็นโลกันครับพี่น้องกำมาหุ่มเลยครับ ผมเก็บปลาก่อนครับผม ลุ้นน้ำมันครับพี่น้องมันอยู่ครับมื้อนี้ มันๆครับผม แต้มที่6แล้วครับพี่น้อง บ่ได้ชาร์จแบตโทรศัพท์มาขึ้นครับลืมเบิ่งครับพี่น้องแบตเหลือบ่หลายแล้วเด้ออาจสิบ่ได้เห็นทุกหลังครับพี่น้อง เดี๋ยวถ้าแบตหมดก็ไปเจอกันอยู่บ้านเด้อพี่น้อง <laughs> สรุปงานอยู่บ้านอีกทีนึงครับเอา6แต้มแล้วครับตอนนี้ครับ นี่พี่น้องไล่มากก็เห็นอีกตัวนึงครับพี่น้อง มันบ่มีหม่องตั้งกล้องครับ <laughs> มีแต่หิน นี่พี่น้อง ถือว่าใหญ่อยู่เนาะอ่ะเดี๋ยวผมขอเก็บปลาก่อนเนาะครับ พอดีมันตั้งกล้องมาได้ครับพี่น้อง เก็บปลาก่อนครับ หลุ่นต้อครับพี่น้อง เมืองหลังนี่ครับ อยู่นี่ตัวหนึ่งครับพี่น้องเด้อ สิพาเบิ้งโตก่อนครับ แบตก็เหมือนพี่น้องโอ้เสียดายครับขันแบตดีๆสิได้เห็นปลาทุกตัวอยู่ โอ้นี่ก็ใหญ่พี่น้องนี่ก็ใหญ่ นี่ก็น่าจะเป็นโลครับ แล้ว ผมค่อยมาปลดเทีนึงเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ว่าผมบ่มีตั้งกล้องมาได้ครับพี่น้องมันเป็นหินครับ เป็นหินมาเลยครับพี่น้อง มีอีกวะ เบ็ดไปสุดอยู่พุ่นแล้วครับ ของมุมพอดี มีอีกตัวหนึ่งได้พี่น้องนี่ <coughs> มีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง นี่นี่นี่โอ้นี่นี่ครับนี่ใช่ปะ โอ้นี่พี่น้องนี่นี่นี่โอ้ นี่ก็ใหญ่นี่ก็ใหญ่ ใช่ละ โอ้ยพี่น้องเบิ่ง นี่ก็ใหญ่ได้ครับโอ้สองแล้วครับพุ่นพี่พุ่นตัวหนึ่ง มานี่ตัวหนึ่ง โอ้เดี๋ยวผมเก็บปลาก่อนพี่น้องแล้วมันสิรุดพี่น้องครับเบื้องหลังนี่ครับ ใกล้สิมืดแล้วพี่น้องครับนี่ เบ็ดใกล้สิมืดแล้วตัวนี้ตายเด้อครับตัวบ่ใหญ่ปานใดครับพี่น้องมันขึ้นมาได้ครับ นี่เบ็ดมืดอยู่หลักคุณครับ แต่ข้างหน้ามีอีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง แบตกระสิมืดครับพี่น้อง <laughs> ผุดข้างหน้าพุ่นครับตัวใหญ่ตัวนี้ครับพี่น้องตัวนี้ ก่อนสิเบิ่งปลาตัวนั้นครับพี่น้อง เบิ่งเบ็ดหลังนี้ก่อนครับ <laughs> กล่องซุ่มหมดละเบ็ดกระสิมืด ง่างครับพี่น้อง พออยู่เลยครับ น่าสิโตใหญ่ครับน่าจะมี2-3 โลครับปกติ2 โลกว่าผมได้อยู่นะครับ บ่อยู่นี่ตัวนี้ตัวใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ยพี่น้องมึง ไงพี่น้องไงตัวนี้ครับ ผมว่ามี2 โลครับ อ่ะแล้วผมเก็บปลาก็ได้พี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บปลาครับแบตกระสิมืดครับพี่น้องเดี๋ยวสรุปงานอีกทีนึงครับผม นี่สรุปงานนะพี่น้อง ใส่เบ็ดราวครับหรือเบ็ดเพียกนะครับผม เหยื่อตัวทากหรือว่าตัวลิ้นหมานะพี่น้อง เทียบกับขวดเบียร์พี่น้องเบิ่งใส่ปลาแล้วนะครับ <laughs> ใหญ่ครับพี่น้องปลาไม้นี่บอกแล้วว่าใหญ่ครับ มีครับ2 โลกว่า ตัวละโลครับผมมาน้อยทุดกันอย่างนะจะครึ่งโลครับตัวตาย นับได้ประมาณ10 กว่าแต้มอยู่ครับ น่าจะมี10อยู่ครับ นับบ่พลาดนะ เบิ่งใส่ขวดเบียร์แล้วกันครับผมนี่ครับตัวยังเนี่ยมี2 โลครับผม ถือว่ามันหมานเด้อพี่น้อง แบตก็สิหมดพอดีครับผม <laughs> ถ้ามักคลิปการหาอยู่หากินแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้อง สำหรับผม คนชนบทหากินหมานมื้อนี้ก็ขอปิดคลิปส่ำนี้เด้อครับพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ